ในตอนนี้มันย่อส่วนออกมาเป็นหนึ่งต่อสิบนะาาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบส่วนย่อมาเหลือนหนึ่งเพราะฉะนั้นทางด้านนี้อาจจะเป็นาลานหรือถนน,นอนไรที่เกิดขึ้นแต่เราจะมาดิฟเขาการดิฟคืออะไรเอาแบบที่เราเรู้เรื่องอะไรปกต,ติเราจะแปลงหน้าแต่ว่าจริงๆเราต้องแปลงไป,ไป้างไปด้านข้างไปด้านข้างปกติเวลาเราจะเสียหลักต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถนี่จะไปตรงแต่ถ้ามันเสียหลักปุ๊บ โอ้หมุนข้างเพื่อมันจะตีหมดเลยอันนี้ก็ไรจิตไรทางแต่ดิฟนี่คือไปข้างแต่ว่ามันกำหนดได้หมดเลยแถลอย่างเดียวเลยใช่ครับก็อย่างงี้มันสไตล์เดียวกับรถใหญ่ไหมฮะสไตล์เดียวกันครับเหมือนกันเลยแต่เพียงแต่ยอดยอลงมาโชไอ้ไถข้างๆที่เรียกว่าดิฟปุ๊บเอาสักคันนึงให้ดูสักดูลีลานะฮะที่ไปเนี่ยเห็นไหมเขาไปตรงๆไม่ได้เลยนะฮะเขาจะไปข้างอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ไปข้างอย่างเดียวข้างอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ไม่เปียนหัวก็คงเยวีนะฮะแต่ว่าเป็นการฝึกฝน แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องหมุนรอบนะฮะก็จะต้องมีจุดที่จะต้องเอาข้างเนี่ยมาหมุนอันนี้คือฮะทำนะฮะอ่าเป็นเลขแปดโหมุนเป็นเลขแปดนะฮะนะว่านี่ฮะคือการรีบไปนี่โอ้โหรถถลายเนี่ยฮะนี่ถ้ารถจริงๆนี่ต้องถือว่าฝีมือเลยนะแต่ว่าไอ้รีโมทนี่ก็ถือว่าอีกอย่างหนึ่งแม่สีชมพูมันหวานจริงอ่าความสามัคคีครับรวมกันหลายคันความสามัคคีรวมกันหลายคันพร้อมเพรียงนะฮะแล้วหน้าที่ต้องหันมองศูนกางตลอดนะเนี่ยดูนะฮะป๊าบกับจุดจุดจอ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 ด ขบวนไหนได้เป you ็นขบวนไหนได้ไหมฮะทีน oh, ี้ก็จะออกไล่ไปทีละคันเลครับทั้งหมดเลยนะฮะ6คันหมจะเล่นเป็นเลข8ให้ดูต่อเนื่องคือรถทุกคันจะตามไล่จี้โอ้โหอันนี้ไล่จี้แล้วเลข8เพราะฉะนั้นมันจะต้องดูยังไงเพื่อจะไม่ให้ชนกันครับไปครับไปฮะตามแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหไ่ไปลโอ้โหไล่ไปเลยโอ้นหไล่ไปเลงโอ่ป้ไล่ไเลอย Uhm. แล้วตามมานะฮะแล้วไม่ต้องชนแล้วห้ามชนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระยะเวลาแล้วก็ความเร็วนี่ก็ต้องสมาธิมากครับมาดูนะให้เขาจะแยกตอนไหนเมื่อไหร่นะครับไปแล้วนะครับเปิดไล่มานะคะรับสามสามนะฮะอ่าเป็นสองวงครับเป็นสองวงเป็นสองวงนะครับตอนนี้ไม่ดูความรับผิดนะฮะของท่านการนี้ต้องสมาธิกครับลุกขึ้นมาดูแล้วคุมั่งเอานะครับมาครับโอ้โห ได้ไหมครับผมขอลองไหมเออลองลองละโชว์ไปคันก่อนเสร็จแล้วก็สามคันแล้วก็ค่อยไปสวนกันอย่างงี้ค่อยเป็นค่อยเป็นมวยอย่างงี้เหรอโชว์หนึ่งคันก่อนอ่ะโชว์หนึ่งคันก่อนไปนะครับนี่คันแรกครับนี่ฝีมือโนนะครับไม่เก่งมวยสักไม่ง่ายไม่ง่ายอ่ไอ่ไหนอ่ะคือชีวิตเหมือนเหมือนชีวิตเขาเลย เข้าจอดถ้าเกิดปกติจะในห้างริมถนนเนี้ยไอเวลาดิฟมันจะมาฟืบอะไรเข้ามาเข้าสองเข่าสองเข้าสองอ่ะนะเออโชว์หน่อยได้ไหมมีไหมเข้าสองเลยไหมถือว่ายากไหมถือว่ายากยากเลยครับผมเอาสักหน่อยได้ไหมที่ละคันหรือว่าไปทั้งคู่เลยฮะไปทั้งคู่เลยครับเอาเละท่านผู้ชมตอนนี้จะจอดแบบดิฟคือว่าสไลด์ข้างป๊อปเข้ามาจอดเลยนะฮะครรับพ้อดนะฮะไปแล้วครับโอ้โห จะจัดการได้หมดเลยทุกอย่างเลยเออโอ้โน,นับเหนี่คือเบื้องต้นหมดแล้วเรียบร้อยที่จะให้ทุกคนรู้จัก